อยากสิปัดดังๆดูจ้ะขึ้นยังเป็นแผ่นปันนี่เนาะ
อืม
พ่อพี่น้องเบิ่ง
เนาะ
เอามือมดช่อนี้ได้แน่นี่นะนี่จ้ะ ปานว่าแม่นพวงองุ่นประตุ้ม เฮ็ด
กำลังเริ่มออก
กำลังเริ่มออก
ข้างหลังจะไข่น้อยหลายๆ
เบิ่ง ปานปานเก็บองุ่นเลยอุ้ยพ่อพี่น้อง
เนาะ
นี่จ้ะ นี่อุ้ยเปิดมาดู อุ
อื้
ย
ม
สะออนบอกคุณนะป๊าดนะพี่นั่งบิดจ้าพี่น้องเบิ่ง
ปาดขึ้นรอบเลยนี่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆมื้อนี้บ่ได้มาเก็บเห็ดดอกมาเก็บไข่ไดโนเสาร์จ้ะ สองสามหน่วยเต็มมือเลย
ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วเด้อจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้บ่ได้พาไปหาเก็บเห็ดปวกเด้อจ้าเริ่มไหวละพามาเก็บเห็ดฟางปาล์มจ้ะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันมั่งโอ้โหไปฟิล์ม
เยอะมาก
เบิ่งนี่นะกองแรกได้นี่พ่อพี่น้องจ้าเบิ่ง ป๊าดแต่ละหน่วยมาลุยกันลุย
ไข่ใหญ่เนาะ
นี่จ้ะ หน่วยหนึ่ง
ส่ำมือเลยสองหน่วยนี่
นี่สองหน่วยก็เต็มมือแล้วจ้ะ เปิดมาก็คือจวดแท้ละ ช่วงนี้กำลังออกหลายเลยพ่อพี่น้องเพิ่นได้ฝนได้แดดดี จริงๆเพิ่นออกมาสองสามมือแล้วน้องอิ๋วหาก็ว่างมาเก็บ นี่จ้ะ มีแต่ไข่ล้วนๆเลย
แม่น
มาแต่เช้าจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ ถ้ามาแต่เช้าหาเฮาสิได้แต่ไข่ ถ้ามาตอนแลงหาเฮาสิได้ดอกบานซุบลุก แต่ว่า ไข่มันสิแซ่บกว่าเนาะ
นี่น้องอิ๋วนั่นๆๆ
โอ้นี่ไงนี่ไง มีแบบไข่นี่แหละแซ่บกว่าจ้ะ เห็ดชนิดนี้ต้องเปิดด้วยจ้ะพ่อพี่น้องต้องเปิดในกองปาล์ม ถ้าบ่เปิดก็บ่เจอบ่แม่นว่า อันคือไปเปิดให้เชื้อเห็ดมันตายบ่เด้อจ้ะพ่อพี่น้อง บ่ตายนี่จ้ะบัดนี้น้อยๆเพิ่นเต็มเบิด เกิดเองตามธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ได้ปลูกเลย ธรรมชาติล้วนๆ หมดแล้วบ่ หมดแล้วจ้ะ โอ้ มึงมันมาขึ้นในรูนี่นะพี่ฟิล์ม
อืม
ไข่ล้วนๆเลย นี่เขาสิเอาแต่ไข่ล้วนๆเลยได้อจ้ะ ปานไข่ไดโนเสาร์ แต่ละไข่มีแต่ไข่ใหญ่ๆฮาดพ่อแม่พี่น้อง แทบบ่น่าเชื่อว่าแบบขึ้นตามธรรมชาตินะเนาะ ธรรมชาติล้วนๆ ปาด <laughs> สี่หาหน่วยเต็มมือ ตาสะออน
แม่น
มีทุกกองเลย นี่จ้ะหลังจากที่เฮ็ดบานค่ำเพิ่นขึ้นอันแล้วก็เฮ็ดฟางปาล์มก็สิขึ้นต่อเลย นี่เห็นปะ เยอะมาก นี่จ้ะ พี่ฟิล์ม ขึ้นเป็นแผ่นเป็นแพ ป๊าดนี่ ไปพี่น้องเพิ่นอยู่น้ำเฮ็ดเบื่อนี่นี่พี่ฟิล์ม
แม่น
ป๊าดเบิ่งดอกนี่จ้ะ เต็มมือเลยอุ้ยสะออนดอกใหญ่ สะออนเพิ่นปานไข่ไดโนเสาร์นี่นะ ขึ้นฮอดสมัยเก็บกับแม่ติ๊กเลย ไข่ไดโนเสาร์ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดแต่งขาอยู่บ้าน นี่จ้ะ เบิด โอ้นี่นี่นี่ นี่ นี่ดี อุ้ยพี่ฟิล์มอยู่ในนี่ เห็ดลี่จ้ะ
ขึ้นลี่เนาะ
นี่ เต็มมือน้องอยู่ละ ไข่ล้วนๆ โอ้ข้างในพุทธะ เปื่อยหมดละ เบิดไป นี่จ้ะ โอเค เชื้อน้อยๆเพิ่น ใหญ่มาก บาดนะ เสียดายเบิดแล้วบ่ ให้พี่น้องเบิ่งกองนี่ นี่ไข่น้อยๆเพิ่นนี่ โอ้มีแต่ไข่เลยล้วนๆเลยป๊าดเบิ่งนี่นะ โอ้ยคุณนะปานว่าแม่นพวงองุ่นปะตุ้ม เฮ็ด
กำลังเริ่มออก
กำลังเริ่มออก ป๊า
ข้างหลังจะไข่น้อยหลายๆ
ดเบิ่ง ปานปานเก็บองุ่นเลยพ่อพี่น้อง
แต่ว่ามันน้อยเอาบ่ได้
เบิ่งจ้ะ
ผู้ข้างบนผู้อิ้วดำปิดอยู่ ซอกลืมค่ะ
เบิ่งดีๆเลยเนาะโอ้ยพุ่นน่ะเนาะ ก็ต้องเบิ่งพวก ปานพวงองุ่นนี่ก็ขาวจั่วเลยตาแซ่บ เก็บไว้หลายๆที่ว่าไปฝากแม่ติ๊กนำพ่อพี่น้อง เพิ่นส่งเห็ดเพาะมาเดี๋ยวสลับกัน เพิ่นนักซื้อดอกเพิ่นน่ะโลละหกร้อยเฮาเฮาส่ง เฮาน่ะฟรีเฮาอะ <laughs> เฮาบ่ได้ซื้อแต่ว่าของเฮาของอร่อยนี่จ้ะ โอ้ข้างบน แซ่บกันคนละแบบ เม็ดน้อยๆน้องอันดามักแหงได้เม็ดน้อยๆแบบนี้ เวลาหย่ำเพิ่นก็กุ๊บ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  เบิด
นึกว่าหน่อย นี่ พูด พูด
โอ้ยเป็นแผ่นเลยทางปุ่นเอานี่ก่อน ป้าจะเป็นมึงนี่ หน่วยใหญ่มาก
อืมเบิ่งนะนี่
ป๊าด ปลากับประตุ่มพ่อพี่น้อง เก็บอยู่บ้านประตุ่มเพิ่นอยู่ใกล้บ้านประตุ่ม นี่
ดอกสวยสวย
ชก เก็บง่ายอยู่เพราะว่า
มาตอนเช้าก็ได้เก็บแบบนี้เลยมันดอกงาม
เนาะ
ถ้ามาตอนบ่ายมันแบบเริ่มบานบาน
นี่จ้ะ ดอกแซ่บพร้อมไข่เพิ่นนะ เวลาเพิ่นเก็บขายเพิ่นก็เก็บไข่นี่แหละมันเป็นราคามามาเบิ่งทางนี้แบบนี้ นี่เบิ่ง เบิ่งเด้อเด้อ ป๊า
ป๊าดเต็มเลยพุ่นน่ะ
ด โอ้ยหอยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่โอ้ยเปิดมึงดูมันมีจักแสนนี่มันมีจักแสนดอกนี่ <laughs> หม่องเดียวนี่ ป๊าดนะแม่นบุญเลย ผีข้างบน อ่ะพ่อพี่น้อง เก็บกันเลย สองดอกนี่ โอ้โห
เหนียวขนาดเนาะ อืม
มันเป็นแบบเป็นอย่างก็สะอ่อนวะเพราะว่ามันธรรมชาติพ่อพี่น้องมันขึ้นเองตามธรรมชาติบ่มีการใส่เชื้อใส่หยังบ่ได้ปลูกบ่ได้หยังเลยจ้ะนี่ เป็นเห็ดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติบึง ตาสะอ่อนเนาะ ขึ้นเป็นช่อเป็นช่อ นี่จ้ะ
อืมไข่น้อยๆนี่แหละแซ่บ
ปาดนะเท่านี้ โอ้
อื
ย
ม
สะออนบอกกูนะปาดนะ
ป๊าดขึ้นรอบเลยนี่
เป็นแน่เลย พะลึกพะโลแท้ หน่วยก็บ่แม่นน้อยๆ ปานพวงองุ่น ขึ้นฮอดแม่ติ๊กเด้เพื่อนพี่น้อง ทุกปีได้เก็บน้ำแม่ติ๊กทุกปีปีนี้เพิ่นกองหลายกว่าเก่าเด้อจ้ะ ทุกปีที่แม่ติ๊กเก็บหาเพิ่นบ่ได้กองหลายปานนี้ ปีนี้บอกเลยว่ากองเยอะมาก กองหลายกว่าทุกปีที่กอง ดอกน้อยๆปกไว้ก่อนเด้อ <laughs> นี่ตอนแรงๆก็มาเก็บแล้วได้ละจ้ะดอกน้อยๆใหญ่ไว อืม เก็บให้เบิด นี่จ้ะ อืม เปิดก็
หรือออกห้า
สะอ่อนเนาะ
แม่น
ขึ้นเป็นแผ่นเป็นแผล นี่ แม่นเบิดเลย นะ อืม มาแป๊บเดียวเด้อจ้าพี่น้อง ได้แต่ไข่ล้วนๆ อุ้ยบ่เห็นเมื่อกี้นี่อยู่ข้างหลังพี่จ้า ป้าดพี่ไหนๆเอานี่ก่อน เฮ้ย นะ ตาสะอ่อนพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง น่ะ แม่นหมดเลย อุ้ยพี่พี่พี่ พี่
อืมอยู่ข้างในพุ่น
มันอยู่ แม่น โอ้ย หน่วยก็ใหญ่บัดนี้คุณน่ะ เต็มมือกูได้ดอกนึง มือนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บไข่ไดโนเสาร์
อ่าน เสียงหยังล่ะน้องอิ๋ว
โอ้ โอ้ยพี่โอ้ โอ้ยน้ำน้ำน้ำต้องระวังด้วยจ้าพี่น้องอาจสิแบบ นิดนิดนึง ป๊าดเป็นกระฟิง เต็มมือเลย เห็นอีกบ่ พี่
นี่ข้างบนนี่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะ
นี่น้องอิ๋ว นี่ นี่อยู่ข้างล่างนี่
เอ็ดดำอุ้มทุ่มอยู่พ่อพี่น้องเบิ่งดู
แม่น
คำแนมบดีไปสิเห็น
ในกล่องนี่เห็นชัดเลยเด้
บอก
แม่นครับพุ่นข้างล่างอู้น้องอิ๋วมีอีกอยู่ข้างล่างนั่น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ป้าดไปเฟรมสะออนน้ำแน่
แม่น
หน่วยใหญ่
ป๊าดบักใหญ่
หื บอก เอาเป็นยัง ของมันไผมันมัน
นี่
คนหาก็หลายหลาย
แม่นครับ
ม้วนม้วน นี่จ้ะ
ฝนตกหำแล้วครับพี่น้อง <laughs>
แห่งคนหาแล้ว
แม่น
ยังเรายังบ่ลงมาเดี๋ยวเราขึ้นไปทางพุ่น ป๊าดเบิ่งน้ำตก
เปียกเบิด <laughs>
แห้งทำใดเบิ่งดูนี่พ่อแม่พี่น้อง
น้ำไหลครับ
จ้ะ
ตกบักแฮง
ไปลุยกันต่อเดี๋ยว ลุยกันต่อเดี๋ยวสิบ่ทันหมู่เร็วๆ
แม่น คนเต็มเลยครับ ไปไปน้องอิ๋วไป
นี่จ้ะ ฝนกระตกพ่อแม่พี่น้อง ก็สิไปทางใดก่อนเห็ดก็หลาย คนก็หลายเห็ดก็หลายฝนก็ตกโอ้ย
แม่น
มีแต่ไข่ ขาวๆพุ่นน่ะแม่นเบิดเลย แต่ไข่เป็นตาแซ่บ เป็นแผ่น ไข่ก็บ่ได้แม่น หน่อยๆ มันก็จะจื้นๆหน่อยนะ ก็จะจื้นๆหน่อย อ่าตัวนี้เปื่อยแล้ว เบิดจ้ะ เบิ่งกองนี้ อืม เราได้เก็บเรื่อยๆจ้ะฝนก็บ่เซา
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้บ่ค่อยถึกแดดเพิ่นก็สีขาวจั๊วะเลยนะจ๊ะ พวกน้องอิ๋วเห็นอยู่ข้างบนอีก มา มาดู นี
อื
่
ม ไข่น้อยๆก็มีน้อง
ขาว จริงๆ ถ้าเพิ่นบ่ค่อยโดนแดดโดนฝนนะเพิ่นสีขาวจั๊วะเลยจ้ะพ่อพี่น้อง นับค่อยเนี่ย ตกพ่อแม่พี่น้องเอา เอาเลยเป็นแผ่นเลยไหม อยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็อยากฝนก็ตก นี่จ้ะ ขึ้น ว้าว เบิ่ง ป๊าดพี่ฟิล์มเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่จ้ะ
ปึ๊บ
โอ้ย นี่นะ พ่อแม่พี่น้อง เห็นกันอยู่เนาะ
แม่นครับ
ขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเสียงฝนมันก็สิแบบอาจสิ เสียงบ่ค่อยม่วนน้องอิ๋วย้านน้ำเข้าลำโพง
บ่แนมดีๆบ่เห็นเนาะ
โอ้โห
เบิ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอยู่ต้องยก
อืม
นี่ดิเบิ่ง <laughs> เละขนาดเลย
<laughs>
สุดยอดเลย
ม่วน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 อืม
เละตุ้มเป๊ะมาก
แม่นครับ
อือหือ
เบิ่งดูนี่ให้เปิดแฮงพ้อ
อือหือทำไมพี่น้องเบื้อง
<laughs> ป๊าดหลายขนาด
เก็บจักหน่อยก็พอแล้วล่ะจ้ะถ้าฝนบ่เซาน้องอิ๋วเซาเอง <laughs> เดี๋ยวค่อยมาอีก
<laughs>
อยู่ใกล้ๆบ้านเองจ้ะ นี่มึงดูนี่ให้เปิดไปให้เจอ
อืม แม่นครับ
นี่
ขึ้นอยู่ข้างล่างก็มี
โอ้ย
โอ้
เละหมดพ่อแม่พี่น้อง
อือฮึ
ไปนี่จ้ะโอ้ละกองก็ได้ เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่จ้ะสิบ่ถ่ายเพราะว่าพี่น้องเบิ่งก็เสียดายอยากให้เห็นทุกกองนะแต่ละกองมันจวดคักจวดแน่ฝนก็ตกป๊าดเบิ่งไข่นี่ตาสะออนเดี๋ยวค่อยไปแต่งอยู่เฮือนด้วยจ้ะพี่น้องเนี่ยแต่งไปให้พอสะอาดสะอ้านแต่บ่ต้องห่วงจังใดก็เปื้อนคือเก่าจ้ะนี่เพราะว่าฝนตกใส่ไปอู้นี่จ้ะเหมือนมาเก็บไข่อะไรสักอย่าง
นี่หยังอยู่
เหมือนไม่ได้มาเก็บเห็ดโอ้โห
ของไข่
สะออนดอกเห็ดนี่จ้ะดอกน้อยๆจ้ะโอ้โห
มีหนู
อุ้ยพี่
ป๊าด
ป๊า ดสวยมาก อุ้ย เบิ่งจ้ะแนมเห็นมาแต่ไกล พี่มาเบิ่ง ดอกใหญ่มาก
ป๊าด
มันคือเห็ดเบื่อด้วยจ้ะพี่น้องกินบ่ได้ นี่ เบิ่งเทียบกับมือน้องอิ๋ว
นี่ <laughs> ป๊าด
มันใหญ่มากเห็น
ส่ำถาดพู้นแหล้วเนาะ
คุณเนาะ
พู้นน่ะ
เอามาเป็นร่มเลยนี่ ร่ม
แม่น
ตากฝนนี่เอามาใช้เป็นร่มได้เลยนี่ใหญ่มากจ้ะ
ดอกบักใหญ่
ถ้ากินได้เนาะสามดอกนี่แกงอิ่มเลย กินบ่ได้จะเฮ็ดเบื่อ เฮ็ดเมา ไป พ่อแม่พี่น้องอยากสิปาดดังๆโอ้
โอ้ย
ย เบิ่ง
ป๊าด
อุ้ยอยากสิปาดดังๆมึงดูจ้ะขึ้นยังเป็นแผ่นปันนี้เนาะ
อืม
ลุยกันเลย นี่ก่อน ไว้พี่น้องเบิ่ง
เนาะ
เอามือมดช่อนี้ได้แน่นี่นะ นี่จ้ะ เอามือมดช่อนี้เลยได้บ่
ปานพวงองุ่นเนาะ <laughs>
อุ้ย จักสิเอาตรงใดก่อน นี่เอา อาสะออนเนาะ
แม่น แกะเอาแบบฟิน ๆ เลยเนาะ <chuckles>
ต้มยำนะจ๊ะพี่น้อง ไปทางซอเลยนี่ นี่ ต้มยำแซ่บๆใส่กุ้งเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
ได้แหละเมนูมื้อนี้มีกุ้งอยู่เด้ จัดไปหมายถึงกุ้งฝอย <laughs> หยอกหยอก
นึกว่ากุ้งตัวใหญ่ <chuckles>
<laughs> มันเก็บจนฝนเซาฝนหยุดฝนตก
ฝนยอมแพ้
<laughs> ผมยอมแพ้เฮา ฝนบอกฝนตกกับบ่เมื่อเนาะจนฝนเมื่อป้าเอง บ่ยอมอีดี ไป ผลพี่น้อง แห้งย่างกับแห้งพ่อ มึง จักสิเอาทางใดก่อนดี
เต็มเลย
พอดีต้มยำเนาะ
ต้มยำซื่ออย่างไปใส่
หึ กุ้ง
ต้มใส่ไก่กุ้งบ่
ใส่ไก่ใส่กุ้ง ใส่ปลาแซลมอนใส่
พู้นน่ะ
กุ้งล็อบสเตอร์
จ้า แบ่งมาให้ทางนี้จะต่อนเลยค่ะกุ้งล็อบสเตอร์นะ
<laughs> กุ้งล็อบสเตอร์ไปสอนเอาอยู่คลอง <laughs> สะออนมาเก็บเห็ดปาล์มเนี่ย ซื้อกุ้งล็อบสเตอร์มาแกงใส่ต้มยำ
อุ้ยอ่อนโซนเนาะ อ่อนโซนไข่น้อยมันกำลังเป็นใยถึงนะ อีกจักสองสามมื้อถ้าฝนโบแห้งค่ะ
ขึ้น
ขึ้นเลยแหละ
เป็นแผ่นเลยนะเนาะ กองเดียวนี่ยันพอแกงพุ่นละประตู มันได้ออกคักๆนะ ขั้นสิเอาแค่พอแกงหันกองเดียวพอแกงเลยพ่อพี่น้อง แต่มาเห็นหลายๆแล้วเราก็เก็บไปไว้เนาะ ยามเพิ่นออก จะใส่ตู้เย็นไว้
เอาน้ำมีน้ำเด้อ
โอเค นี่ เอาไว้ไปฝากทางบ้านพร้อมเนี่ย เอาเปิดเบิ่งก่อนจ้ะ กองใกล้ๆกันจ้ะ พี่ฟิล์ม ไปแบบจวดๆได้เลยนี่พ่อพี่น้องว้าย ยังเปิดก็ให้เจอแต่เนี่ย ล่าสุดถอดถุงมือแล้วจ้ะ ถุงมือเปื้อนแหง เก็บมือเปล่าก็ได้อยู่อ่ะ อยู่แห้งถนัดจ้ะ เอาจริงๆแล้ว มาเบิ่งตรงนี้บัดนี้ คลิปนี้ว่าคำว่าปาดไปกี่ทาง <laughs> เป็นร้อยแล้วบ่พี่ฟิล์ม
แม่น
มองแบบนี้สิเก็บยากนิดนึงมันมีหนาม ขึ้นน้ำหนาม เด้ เป็นแผ่นอยู่ เอาได้หมดเลย โอ้ย นี่ เบิ่งจ้ะ อ้าวเปื่อย บางดอกก็เปื่อยเพิ่นถึกน้ำฝนโพด ค่อยๆเก็บเด้อพ่อพี่น้องเบิ่ง เพิ่นอยู่น้ำน้ำ นี่ อุ้ย ดีอย่างนึงถ้าเรามาตอนเช้านี่เห็นบ่เราสิได้แต่ไข่ล้วนๆเลย ถ้าเพิ่นเป็นดอกเพิ่นบ่ค่อยแซ่บเด้อจ้ะ กินได้แต่บ่ค่อยแซ่บ ถ้าเป็นไข่นี่แซ่บ โอเค เบิด
ยัง
หึ
นี่ยังอยู่
เอาบอก อยากหมดอย่างเดียวเด้ คนเก็บ นะฟิล์มเก็บ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน
คนเลย
ระวังน้ำ ยกออกมา ดึงออกมาก่อนเด้อ
อืม
แกะเอาไปนี่ อืม เต็มตะกร้าเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ใส่ตะกร้า มีแต่ไข่ล้วนๆเลยถ้าเอาไปขายกะ ขายได้ราคาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเด้อจ้ะบ่มีฮักเลยดุนนี้ เก็บเอาเก็บเอา สะออนสีม่วงเนาะสมพอฝนจังตก
โอ้
<laughs> พี่ข้างบนพี่พี่เป็นแผ่นอยู่พี่ ขึ้นมา ป๊าดประตูหลายคักประตู ย่างไกลเลยนะ เห็นหน่อยนึงก็ต้องแนมดีๆเนาะใกล้ๆกันเพิ่นมีแน่นอนนี่เปิดตรงนี้
แม่น
เปิดเลยเปิดเลย โอ้ไข่ใหญ่
ให้ไง
น้ำน้ำตีนพี่ๆฝั่งพุ่นก็มีอีก
นี่บ่
ปุ๊บปุ๊บดิ
โอ้ย
มีหลายพร้อม เพิ่นขึ้นห่างๆกันเนาะ
แม่นครับ
ข้างล่างก็มีอีกจ้ะพี่ฟิล์มนี่นี่ ตรงนี้ออก เนี่ยดึงออกเลยตรงนี้ นี่บอกบ่แม่น
<laughs>
<laughs> ผู้ข้างบนบันนี้ข้างบนข้างบน นี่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 ใช่หมดเลย ใช่แรงงาน
โซนดอกน้อยนี่
พี่น้อง ของป้าตุ๋มด้วยจ้านี่ มารวมกัน เบิ่งมีแต่ไข่ล้วนๆนี่จ้ะ เยอะมาก เต็มตะกร้าโจโก้มือนี้ ไปแบบนี้กลับบ้านไปเทใส่กระมังตัดแต่งขาแบบนี้ขานี่เราต้องเอาไปตัดแต่งอยู่เฮือนอีกทีนึงอยู่เด้อจ้าพี่น้องเบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มื้อนี้บ่ได้มาเก็บเห็ดดอกมาเก็บไข่ไดโนเสาร์จ้ะ สองสามหน่วยเต็มมือเลยอ่ะคลิปนี้ก็ลาให้พี่น้องก่อนกันละกันเด้อจ้าเพราะว่าต้องฟ้าวเมือแล้วฝนมาอีกรอบนึงละรอบที่สามแล้วมื้อนี้ มาเก็บเห็ดกับฝนตกสองลบสามลบ ลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูอยู่กับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปเนี่ยเด้อจ้าแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บาย